สวัสดีครับเอฟอร์ดหาดใหญ่ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเอจะมารีวิวนะครับ Ford Everest นะครับรุ่นไทเทเนียมนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่า Ford Everest นะครับรุ่นไทเทเนียมนะฮะหรือว่ารุ่นรองท็อปเนี่ยนะครับมีออปชันอะไรยังไงบ้างนะครับ เผื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับกำลังสนใจรถ Ford อยู่นะครับหรือว่าสนใจเป็น Ford Everest อยู่เป็น เจ็ด ที่นั่งอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าจะเลือกเป็นรุ่นไหน หรือว่าจะเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะมีคำตอบมานะฮะไปครับเดี๋ยวไปเราไปดูกัน โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเอจะมารีวิวนะครับ วันนี้เป็น Ford Everest นะครับ รุ่นไทเทเนียมนะฮะ ก็แบบโฉมนะฮะที่กำลังเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เป็นแบบโฉมที่มาจากโรงงานเลยนะครับ คราวนี้ลูกค้าจะได้เห็นภาพได้เลยว่า ถ้าสมมุติว่าเราดูเป็นรถรุ่นนี้นะครับ เราดูเป็นรถรุ่นนี้เราก็จะเห็นภาพอย่างชัดเจนเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยนะครับมีความสวยงามแบบไหนนะฮะแล้วก็มีออปชันอะไรยังไงนะครับสำหรับ Ford Everest นะครับรุ่นไทเทเนียมนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะแต่สำหรับคันที่ เอ รีวิวอยู่นี้นะฮะเป็นคันที่เป็นสีพิเศษนะครับก็คือสีขาวมุกนั่นเองนะฮะก็จะเพิ่มค่าสีอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับรวมแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าพัน บาทนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้นะฮะจะพามาดูนะครับเดี๋ยวดูแบบรอบๆคันก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะฮะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับผม ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเริ่มจาก รูปโฉมด้านหน้าก่อนเลยนะฮะสำหรับด้านหน้านะครับ เด่นชัดเลยนั่นเองก็คือว่าเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะฮะ อ่าเป็นกระจังหน้านะครับดีไซน์แบบเป็นตะแกรงรังผึ้งนะครับผม แล้วก็จะมีตัวอักษร Everest นะครับ เป็นสีโครเมียมนะฮะที่มาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้คือติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ คันนี้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูแบบโซนด้านหน้านิดนึงครับ แล้วก็ตัวกาบกันชนด้านล่างนะครับตัวนี้จะตัดด้วยสีบรอนซ์นะฮะ เป็นรถสีขาวตัดด้วยกาบกันชนสีบรอนซ์นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะฮะ แล้วก็ตัวไฟเนี่ยก็จะเป็นตัวไฟนะครับเป็นไบ แอล อี ดี แล้วนะครับมาพร้อมกับตัวไฟ daylight นะฮะ เดี๋ยวลองถอยมาให้ดูนะครับรูปโฉมกันอีกนิดนึงนะฮะ ก็ถือว่าดีไซน์สวยงามเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูขนาดแม็กกันฮะ สำหรับตัว ล้อแม็กนะครับตัวล้อแม็กตัวนี้นะฮะก็มาเป็นสี two-tone นะครับนั่นก็คือเป็นตัวตัดสีกาไฟนะครับตรงขอบนี้ นะครับ อ่าเดี๋ยวเอสให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ อ่าในตัวศูนย์กลางของตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นโลโก้ของตัว Ford นะครับ สำหรับตัวนี้ขนาดยางอยู่ที่สองหกห้านะฮะทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นก็คือขนาดแม็กเนี่ย ขอบสิบแปดนั่นเองนะครับ ก็ถือว่า ขนาดกับ ขนาดแม็กเนี่ยแล้วก็รูปทรงของรถเนี่ยถือว่าเข้ากันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อครับ ตัวกาบด้านข้างนะฮะของตัวบังโคลน นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ เข้ากันนะครับกับชุดตัวครอบกระจกแล้วก็ตัวมือเปิดนะฮะจะเป็นสีโครเมียมทั้งหมด นะครับ แล้วก็ดูตรงบันไดครับผม บันไดเนี่ยตัดเป็น two-tone นะครับ บันไดเนี่ยเดี๋ยวเอเข้าไปดูใกล้ๆให้นิดนึงนะครับบันไดเนี่ยก็คือตัววัสดุตัวนี้นะครับที่รองรับเวลาเราเหยียบขึ้นเนี่ยนะครับทำเป็นสีดำด้านนะฮะ แล้วก็ตัวครอบตัวบันไดข้างเนี่ยนะครับเป็นสีโครเมียม นะฮะ อ่า โอเค นี่คือแบบที่มาจากโรงงานเลยนะครับ ด้านบนของหลังคานะครับตัวที่เป็นคานนะฮะตัดเป็นสีบรอนซ์นะครับเป็นสีเดียวกับตัวกาบกันชนด้านหน้านะครับ อ่ามาดูทางด้านท้ายนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นกาบกันชนนะฮะสีบรอนซ์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวคาดท้ายเอเวอเรสต์นะครับเป็นสีโครเมียมนะฮะ อ่า โฉมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเอจะพามาดูออปชันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากด้านท้ายก่อนเลยก็ได้นะครับ ตัวด้านท้ายตัวนี้นะครับสำหรับ Ford Everest รุ่นไทเทเนียมนะฮะ ตัวนี้สามารถแตะเซ็นเซอร์นะครับ เปิดปิดประตูท้ายได้นะครับ เดี๋ยวเอจะสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ เงื่อนไขก็คือว่าเราต้องมีกุญแจอยู่ภายในตัวเรานะครับ เดี๋ยวเอจะแตะ เท้าไปข้างใต้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ประตูนี้ก็คือเปิดปิดให้เองนะครับ เพียงแค่เราแตะเท้านะฮะ ไปตรงบริเวณตรงกลางนะครับ เราแตะไปแล้วเราก็ดึงกลับในส่วนบริเวณนี้นะครับ ประตูก็จะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็เวลาปิดเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะฮะ ก็ถือว่าเวลาถ้าเกิดว่าอย่างเช่นเราซื้อของมานะครับ มือเราไม่ว่าง เราสามารถใช้เท้าเนี่ยเปิดประตูท้ายแล้วก็เอาของเก็บได้นะฮะ เดี๋ยวเอจะพามาดูด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านหลังเบาะแถวที่สามนะครับ ตัวนี้คือตัวเปิดปิดของเบาะนะครับ สำหรับ Ford Everest นะครับไทเทเนียมตัวนี้นะครับ เบาะแถวที่สามยังไม่ใช่ไฟฟ้า ถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเปิดปิดเนี่ยสะดวกสบายนะครับ มี ตัวเชือกนี้ไว้ให้เราดึงนะฮะ body ของตัวภายในรถนะครับ เท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปนะฮะ ความกว้างภายในห้องโดยสารเท่ากัน ขนาดความสูงของรถนะครับ มีความเท่ากัน นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เก็บแม่แรงนะครับ แล้วก็ตัวยางอะไหล่ นะครับ เราก็เปิด จากตัวยางตัวนี้นะครับ แล้วก็ หมุนยางอะไหล่ลงได้ นะครับ อ่า นี่ดูนะครับ เดี๋ยวเอจะลอง พับลงไปนะครับ อ่า ด้านหลังก็ถือว่าเก็บของนะฮะ ได้มากพอสมควรเลยทีเดียว โอเค หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการที่จะแตะเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้เรากดเพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็ปล่อย นะครับ ประตูก็จะทำงานเอง อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเอพามาดูภายในนิดนึงนะครับผม ประตูของเรานะครับ ตัวนี้เป็น smart keyless นะครับ เพียงแค่แตะสัมผัสเนี่ยก็สามารถล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้ นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูภายในนิดนึงนะฮะ ดูแบบของตัวคอนโซลนะครับ หุ้มหนังนะฮะ ถือว่าให้ความพรีเมียม มากเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็พวงมาลัยที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นพวงมาลัยที่ลูกค้านะครับ ออกฤกษ์ไปแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ดูวัสดุนะครับนิดนึง ให้ดูความสวยงามภายในรถนะครับ อ่าดูคลิปนี้จบนะครับ ก็อาจจะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับว่า ถ้าเรากำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยนะครับ บางที กับตัวออปชันนะครับ ความสวยงามนะฮะ เราลองดูกันใกล้ๆตรงในส่วนนี้นะฮะ ตัวคอนโซลนะครับ จะเป็นตัวคอนโซลหุ้มหนังนะครับ เป็นหนังสีดำนะครับ แต่ว่าในส่วนของบริเวณตัวนี้นะครับ จะเป็นวัสดุพิเศษอีกตัวหนึ่งนะครับ ทำเป็นสีบรอนซ์นะฮะ เป็นสีบรอนซ์สว่าง อ่า ก็จะตัดเข้าไปนะครับ ภายในตัวรถ นี่คือรูปแบบของตัวประตูนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นหนังนะฮะ เบาะภายในนะครับ เป็นหนังทั้งหมดนะครับ เป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ หน้าจอทัชสกรีน แปด นิ้ว นะครับ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ แล้วก็มีตัวระบบนะครับ ควบคุมตัวความปลอดภัยนะครับ พูดง่ายๆ ภาษาบ้านเราก็คือว่าตัวการลื่นไถลนะฮะ รถเกิดการเสียหลักตัวนี้จะมีการตัด เซ็นเซอร์ความเร็วล้อให้ นะครับ ก็ถือว่าเพิ่มความปลอดภัย ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดเนี่ยสามารถ shift เกียร์เองได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราปรับเป็น manual เนี่ยเราก็สามารถ ปรับจากปุ่มบวกลบตรงนี้กลายเป็นปรับเกียร์ manual ได้นะฮะ อ่าเดี๋ยวขอ on ไฟนิดนึงครับผม ให้ดูความสวยงามภายในหน้าจอนิดนึงครับ นี่คือรูปแบบของตัวหน้าจอนะครับ เป็นรูปแบบเดียวกันนะฮะ ตัวท็อปนะครับ Everest ตัวท็อปหรือว่าตัว Titanium Plus ก็เป็นหน้าจอแบบนี้ อ่า นี่คือหน้าจอ Sync สามนะครับ สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยทัชสกรีน แปด นิ้ว ระบบตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ รองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto นะครับ โอเค ปุ่มนี้คือปุ่ม Push Start นะครับ อ่า นี่คือตัวปรับเกี่ยวกับระบบไฟนะครับ ระบบไฟต่ำนะฮะ สามารถปรับเลนนะครับ เพิ่มความสูงความต่ำได้ นะครับ ปุ่มในส่วนนี้ก็จะสามารถเปิดปิดประตูท้ายจากตรงข้างพวงมาลัยได้ เดี๋ยวดูระยะไกลนิดนึงครับ เดี๋ยวให้ดูเบาะแถวที่สองนะครับ แล้วก็ ให้ดู ในส่วนของตัวหลังคา ให้ดูการตัดของสีนะครับ โอเค โอเคครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวตัวนี้นะครับ แตะสัมผัส อ่า มันก็จะล็อกให้เรานะครับ นี่ก็เป็น Ford Ranger นะครับ รุ่นไทเทเนียมนะฮะ ราคาของรถอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับสีที่เอกำลังรีวิวอยู่นี้จะเป็นสีขาวมุกนะฮะ ก็บวกเงินเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท นะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าออกรถ นะครับ ภายในเดือนนี้นะฮะ ก็มีจัดเป็นโปรโมชั่นพิเศษในการรับประกันเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบส่งกำลังอีก สิบ ปีนะครับ หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ ก็ถือว่าเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้า Ford ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่ต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับรถ Ford ทุกรุ่นนะครับ เอยินดีให้ข้อมูลนะครับที่ชัดเจนทำให้ท่านเนี่ยสามารถเปรียบเทียบเลือกรุ่นรถที่เหมาะสมกับท่านได้นะฮะ หรือว่าจะดูเป็นเกี่ยวกับสไตล์การตกแต่งนะครับ ก็จะมีนะครับอีกหลายๆคลิปเลยใน YouTube ของ A นะครับ แล้วก็อยากปรึกษาเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะฮะ มีปัญหาอะไรคุยกันได้นะครับ โทรมาหา A ได้นะครับ หรือติดต่อตามช่องทางด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะฮะ เอก็ขออนุญาตเตรียมตัวนะครับ เตรียมรถส่งมอบก่อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ครับผมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ